รถทริปแอวเหนือของเราวันนี้ก็เดินทางมาถึงวันที่ ห้า แล้วนะครับ ปลายทางคือดอยอ่างขาง ดอยสวยแห่งเชียงใหม่ ที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสอากาศหนาว ชมแปลงดอกไม้และพืชผักเมืองหนาวอันสวยงาม แวะกินอาหารจีนยูนนานที่โรงเตี๊ยมถ้ำงอบร้านลับไชยปราการ บรรยากาศสุดฟิน ประวัติยาวนาน
อะไรอ่ะ นี่ก็ร้องจังเลยเนี่ย
ร้อน
หืม
ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าวันที่ สามสิบธันวานะ ตอนนี้เป็นจำนวนห้าวันแล้วสำหรับการแอวเหนือของเรา เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อครับทุกคนวันนี้เราจะขึ้นดอยอ่างขาง พรุ่งนี้เราจะไปตามหาทะเลหมอกกันนะฮะ เวลา เก้าโมง บรรยากาศตอนเช้าที่เมืองคอง เริ่มมีหมอกแล้วครับทุกคน โอ้ดูบรรยากาศตอนเช้าฮะ ที่นี่มีอาหารเช้าให้ด้วยนะไปเราไปกินอาหารเช้ากัน สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
อยากมีกระเพาะปลา
อ่ะนี่ฮะ เป็นร้าน ร้านอาหารจีนยูนานที่อยู่ในบ้านอรุโนไทยนะ
เลยมานี่
เลยมานิดนึงจะถึง
กี่โลวะสิบหก
อ่า ชื่อว่าโรงเตี๊ยมถ้ำงอบนะครับ นะครับทุกคน
ดูความใหญ่
ของโปรดที่เรารอ
อ้วนจังนะ
<laughs> นี่ฮะขาหมูนะดูมือ
นี่ดูมือนะความใหญ่นะ
โอ้โห มือใหญ่กว่าขาอีกเอ้ยไม่ใช่ขาใหญ่กว่ามืออีก
ใหญ่มากอ่ะ
กินกับมันโถคู่กับอันนี้อะไร
ซี่โครงทอด
ซี่โครงทอดโอ้โห
ซี่โครงหมูทอดมันผงน่ากิน
รู้แล้วจะมี
น่ากิน
มาก
ทุกที่รวมหมด
มากฮะทุกคน
อุ้ยนิ่มๆนิ่ม
ดูมันโถมันโถใหญ่มากนะเนี่ย
แม่ถ่ายรูปหน่อย
ฮะ ไหนรูปก่อน
หนูถ่ายให้
เราต้องแวะเติมพลัง
เปิดพลัง
ก่อนจะขึ้นดอยอ่างขาง
กล้องไม่
มาอีกสองอย่างอันนี้คือผัดกิมจินะฮะ แล้วก็อันนี้ ผักยอดน้ำเต้าเหรอ
ยอดน้ำเต้า
ใช่ไหม
ยอดฟักแมว
ฟักแมวเออไม่ใช่น้ำเต้าฟักแมว
แมวฝักแมว
อ่ะหลังเครื่อง
อาหารแนะนำที่นี่คือขาหมูตุ๋นน้ำแดงนะทุกคน
น่าจะมีแล้วหมดแล้ว อืม
ลองซี่โครงหมูก่อนเลยนะ
ดูหนังหมูก่อน
ซี่โครงหมูนะ
ไม่เขานึกว่านึกว่าสามร้อยเก้าสิบหนูก็เลย
ซี่โครงหมู ไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะมาเป็นกับข้าว
สามร้อยเก้า
เหมาะเป็นกับแกล้มมากกว่า
เป็นกับแกล้มเนาะอร่อย
อืม
อร่อย
ครบเลย
ดีโครงเหรอ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อืม
อร่อยมาก
จริง
เหมาะจะเป็นกับแกล้มมากกว่านี่นี่
น่ากินมาก
นี่ผัดกิมจินะ อืม
มันจะไม่อ้วนได้ไงอยู่ร้านนี้
ผัดกิมจิก็อร่อย
ชิมมันโถ
อืมอร่อย รสจัดจ้าน
อร่อย
ขาหมูตุ๋นที่นี่ไม่แพงด้วยนะฮะ
ปลาเท่าเซเว่น
แค่ชุดราคาชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเอง
ใหญ่จริง
ดูปริมาณขาซะก่อน ใหญ่มากอะ
เดี๋ยวใจเย็นจ้ะ แหม
อะไรอ่ะนี่ก็ร้องจังเลยเนี่ย
อากาศก่อนมันร้อน
หืมจ้าเอ๋ นี่มารอแล้วนะเซลเออร์
มันร้อน
เซลเออร์มารอเก็บตังค์ กินข้าวเสร็จแล้วจากนี้เราจะเดินทางกันต่อสู่ดอยอ่างขางนะฮะทุกคน ไปขึ้นรถ let's go เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะฮะ เจอกันอีกแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงดอยอ่างขางแล้วฮะ แต่ว่า เกิด เหตุการณ์ไม่คาดฝันนิดหน่อยนึงนะเรื่องของที่พักเรานะ เราจองที่พักมาเป็นกระโจมนะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่ง แต่พอมาถึงเนี่ย ทาง เจ้าของที่บอกว่า ปล่อยที่พักเราให้กับคนอื่นอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเรา ไปคุยกับเขากันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เรื่องแบบนี้ไม่ยอมนะฮะ
คนกรุงเทพอะคะ
ดูวิวครับทุกคน นี่ทะเลหมอกตรงนี้ไหนแล้วกระโจมอยู่ไหน
แล้วแล้วที่อันไหนที่หนู
แล้วกระโจมอยู่ไหนพี่ ไปครับทุกคน อากาศเริ่มเย็นละ ปุยเมฆอ่างขาง เดี๋ยวเราไปดูที่พักเรา นี่ฮะที่พักลงไปข้างล่างนะฮะทุกคน เป็นกระโจมนะกระโจมสีขาวนะ
เราจองติดกันสองหลังเนี่ย
อันไหนอันโน้นกับนี้อ่ะ นี่ครับ นี่ทางลงไปห้องน้ำ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับตอนนี้ โอ้ เออจะฮะ
หวาดเสียว
เย็นเย็นแล้วดูข้างล่างนะ นี่คือเหวนะเนี่ย เราอยู่บนหน้าผานะเนี่ย
มันไม่ที่ฮอกเรานี่ว่ามาเร็ว เย็นมาที่
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาถึง โครงการหลวงเกษตรดอยอ่างขางนะฮะ ขึ้นมาเดินเล่นนะมาดูพญาเสือโคร่งกัน ไม่รู้ว่าจะมียังนะ เดินมาหาซื้อของซื้อขนมซื้อของกินเล่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในสถานีกัน
เกษตรกัน
กินไหมอะโวคาโด
ตื่นได้ตื่นรับไปได้
นี่ไงบัวหิมะ
ถุงละร้อย โลร้อยโล
เอาไปกินดู เอาไปทำยังไงกินอ่ะ
กินวันนั้นเลยสดๆเลยก็บอกเปลือกแล้วกินเลย
เนาะ
หวานหวาน มันแก้วได้กิน
นมสดร้อนๆเจงกินปลาต้องโกไหม โอเคไปดูทุ่งพญาเสือโคร่งกัน ระวังรถ ใช่ โอเค ปกตินะสว ค่าบำรุงสถานที่นะทุกคนห้าคนละห้าสิบบาทนะครับ ไม่จำกัด ผู้สูงอายุก็ต้องเสียนะไม่มีฟรีนะที่นี่ นี่ครับ นางพญาเสือโคร่ง เริ่มบานแล้วตอนนี้ กำลังแตกดอกเลยฮะพญาเสือโคร่ง โหแต่วันนี้ คนเยอะมากที่นี่ บัวหิมะอีกแล้วฮะ อะไรครับ อ๋อพุทรานมสด
กินได้ค่ะหวานหวานเลย
ห้าสิบบาทค่ะนี่สามร้อย
มันจะเป็น ชาวบ้านนะชาวเขามาขายผลไม้โบหิมะ เอาไหมดอกไม้
ไม่ชอบดีๆนะ เนี่ย นะคะ
ไม่สวย
อากาศด้วย
สถานีต่อไปนะครับทุกคนสำหรับคอกาแฟไม่ควรพลาดเลยนะ ที่นี่กาแฟโครงการหลวงไป เราจะไปชิมกาแฟกัน โอ้ยวันนี้กาแฟคาเฟอีนยังไม่ถึงท้องเลย ใครจะไปที่ไหนไม่ว่า แต่ผมต้องมุ่งมา ที่นี่ก่อนเลยโครงการกาแฟก่อนเลย เนี่ยมีกาแฟหลากหลายชนิดเลย ได้เหรอ
มันเป็นตลาดอย่างนี้
ออกมาด้านหน้าเดี๋ยวเราไปเดิน เซอร์เวย์ตลาดกันนะทุกคน หา ของกินเล่นฮะ เจออีกแล้วเนี่ยอะโวคาโด อันนั้นอะไรบีทรูทเหรอ
อะโวคาโดก็ถูกดู
ไม่อะไรแครอทเหรอ
แครอทแคะ อะไรโสมไม่ได้เหรอโสมสดไม่โสม
สั่งกุยจับ
ไม่ใช่จะให้ลองกินไหม
ฟักแมวอ่ะ
อืม นี่ เต็มเลยน่า
เก็บได้กี่วันลองถาม
อะไรเหรอ
บัวหิมะเก็บได้กี่วัน
เจอแล้วนางค่ะ
ได้นานค่ะ
เจอแล้ว
หนึ่งเดือนไม่เหี่ยวใช่ไหม
เหี่ยวยังยังเหี่ยวยัง
อ๋อ
ยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานหรอ
เอาไหมแม่ ไปไหนกันเนี่ย โอ้ ขบวนคาราวานไปไหนกัน ไม่สนใจเลย ลา ลาลาไม่ใช่ม้าลา กิ่งกิ่งโภชนา กินอะไรหมูกระทะรออยู่ เรายังหาของกินยังไม่ได้เลย ตอนนั้นน่ะ เอาหนมกรอบๆไหมล่ะ
ไม่เอาไปเอา เลยต้องกินกับแก้มเดี๋ยวแล้วก็
กับแก้มก็หมูกระทะไง
ร้านนี้ร้านอะไร โอเค
งงเดี๋ยวนี้จำไม่ได้เมื่อก่อนมาแล้วมันเหมือนไม่ไม่ใช่แบบนี้ หมดแรงแล้วโอเคครับเดี๋ยวกลับไปที่พักของเรานะทุกคน ไปรอกินอาหารเย็นฮะวันนี้มีเมนูหมูกระทะนะครับ กินหมูกระทะกันโอเค let's go ไปครับโอเคมาแล้วครับหมูกระทะมื้อเย็นนะฮะ หมูกระทะมื้อมื้อเย็นเป็นไงบ้างหมูกระทะมื้อมื้อเย็น
ต้มหมูกระทะ
ดูหน้าตาหมูกระทะสองชุดนะเป็นละชุด มีแต่มัน <laughs> อะไรจ๊ะ
เปล่าค่ะ เดี๋ยวเอาเส้นโอ้เอาหวานด้วย
สว่างเยี่ยม ที่นี่นะฮะอ่างขางวิว ใครมาพักที่นี่นะฮะ
ไม่คือ ไม่มีไฟ
จะได้หมูกระทะเต็นละหนึ่งชุดนะครับ นี่
ตลกนะเนี่ย ให้กูคำนวณอะไรวันนี้วะ
นอนด้านล่างก็เยอะแยะ
บ้า บอกบอก บอกเลยไม่ได้
มามั่ง
คน โอเค
มามั่ง
เยี่ยม
เยี่ยมคือ
ก็หมูกระทะแหละ
มามั่ง
จับมา
อร่อยดี
กินหมูกระทะที่นี่ต้องลุ้นไปด้วยนะว่าไฟจะดับตอนไหน หมูกระทะกินหมูกระทะ ใส่ผักขนาดนี้นึกว่ากินหมูกระทะ มังสวิรัติ
เพราะหมูมันไม่มี ต้องใส่ผักให้มันอิ่ม
นึกว่าหมูกระทะมังสวิรัติ เห็นมีแต่ผัก
มีข้าวผัด นี่ผักอะไรก็ไม่รู้
บ้านข้างเป็นไงมั่งฮะ หมดยังฮะ อันนี้อันนี้ได้เติมไหมได้เบิ้ลไหมได้ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มเหรอ
กี่ชุดแล้วค่ะ
โอ้โห โอ้ยเรากินสี่คนสองชุดยังอิ่มเลย
เท่ากับเราเลย เท่ากับเรา กินสี่คน ซื้อเพิ่มสองชุดอ่ะ
อืม ซื้อเพิ่มเท่าไหร่เยอะไหม
ซื้อหมูมากล่อง ซื้อหมูมาซื้อแต่หมูมา
อืมของเราโดนแค่นี้ก็อิ่มแล้ว สุดท้ายแล้วแล้วก็หมด เมื่อกี้บอกไม่อิ่ม แล้วตอนนี้เป็นไงฮะ
จุก
จุก
จุกจุกเลย
<laughs> อิ่มนี่นะกล่องข้าวน้อยข้าวแม่อีกแล้ว